คนไหนที่ยังเพลินอยู่เนี่ยแสดงว่ายังภาวนาไม่เป็น พวกที่ยังคุยมากๆอยู่แสดงว่ายังภาวนาไม่เป็น เพราะการคุยปั้มเนี่ยมันจะเป็นวจีกรรมเลย ยิ่งความคิดข้างในมีแต่ตัวตำหนิทั้งนั้นเลย สัญญาพวกนี้ก็จะบันทึก จิตมันจะบันทึกเอาสัญญาพวกนี้มาเลย คนไหนที่ชอบร้องเพลงเสียงเพลงก็จะดังอยู่ในหูเลยบัด ฮะ สังเกตดูให้ดีนะ เวลาไปนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย บางทีมันมาดังอยู่ในหูทนไม่ไหวก็จะร้องไปตามมันได้บัด ทำปากมุบมิบมุบมิบไปกับมันเนี่ย เห็นไหมตัวสัญญาเก่า ผมนี่มันเคยเป็นมาแล้วนะ เวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยเสียงเพลงที่ผมชอบชอบมันจะมาดังอยู่ในหูเลย บางทีก็เดินตีตาดไปคนเดียวเนี่ย เสียงเพลงก็จะมาดังอยู่ในหู ผมก็จะบางทีก็จะร้องอยู่ข้างใน ร้องไปร้องมาปากก็ร้องตามมันแล้ว มองซ้ายมองขวาไม่มีคนมามันก็ออกเสียงมาเบาๆอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ พวกสัญญาเก่าๆพวกนี้จะโดนสลัดออก มันจะค่อยๆหายออกไปแม้แต่คำบริกรรมที่มันเคยติดพุทโธมาก่อน มันก็เริ่มสลัดออกสลัดออก เราจะไปรำคาญคำบริกรรมนะ คนไหนที่เคยฝึก พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมา ให้มันมีไปเลย ต่อไปแล้วสติมีกำลังลมกับสติ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย พอมันเป็นเนื้อเดียวกันปั๊บมันจะทิ้งคำบริกรรมเอง มันจะเหลือแต่ลมกับสติล้วนๆแบบนี้ นี่แหละจ้องกันแล้วแบบนี้ ถึงขั้นนี้นี่จ้องกัน ผู้รู้กับผู้ถูกรู้จะเริ่มจ้องกันขึ้นมา ผู้รู้ก็คือสติ ที่เป็นเนื้อเดียวกันกับลม ผู้ถูกรู้ก็คืออาการของจิต หรือความคิดดีคิดชั่วที่มันผุดขึ้นมานั่นแหละ นี่พวกนี้ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วจ้องกันแล้ว หมายความว่าภพชาติเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว คนไหนที่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้จ้องกัน คือใจดูจิตทำงานเนี่ย เรียกว่าคนนั้นแสดงว่าภพชาติเหลือน้อยแล้ว เดินใกล้จะพ้นป่าแล้วพูดง่ายๆ แต่ถ้าคนไหนยังเข้าไม่ถึงตัวนี้ แล้วเรามาสังเกตดูว่าภพชาติตัวเองจะน้อยลงได้ยังไง บางคนก็คิดปรุงแต่งแล้วถอยกลับได้เร็ว แสดงว่าพวกนี้เข้าสู่กระแส คิดปรุงแต่งแล้วถอยกลับได้เร็ว พวกนี้เริ่มเข้าสู่กระแส แต่ถ้าเป็นชั่วโมงค่อยรู้สึกตัวนี่ยังยังห่างอยู่ ภพชาติยังยังเหลือเยอะอยู่ นี่มันจะค่อยๆพัฒนาไปเป็น step step ของมัน เมื่อผู้รู้กับผู้ถูกรู้จ้องกันเนี่ยถือว่าอีกแป๊บเดียวก็ใกล้จะพ้นป่าแล้ว แต่วิธีการจะทำยังไงบัด วิธีการก็คือ อย่าไปเพ่งลม อันนี้สำหรับคนที่ความ ความคิด ผู้รู้กับผู้ถูกรู้มันจ้องกันแล้วนะ เราอย่าไปเพ่งลมมัน ให้เราชำเลืองลม เลิกเพ่งลม ให้ชำเลืองลม ชำเลืองดูความคิดชำเลืองดูสภาวะทางกายที่มันเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกว่าตัวมันแน่นมันตึง ให้เอาความรู้สึกถ่ายเทออกมาข้างนอก ถ้ามันหัวมันตึงมันแน่นถ้าตัวมันตึงมันแน่นหน้าอกมันรัดเข้ารัดเข้าอะไรพวกนี้นะ อย่ามายุ่งกับสภาวะทางกาย เลิกมายุ่งมันเลิกมาแก้ไขมัน ให้เอาความรู้สึกมองออกไปข้างนอก แล้วจะมองไปแบบ เพ่งไปเหมือนเดิม สายตาเราแลซ้ายแลขวามองล่างมองบนดูต้นไม้ดูนกหนูปูปีกถ้ามันยังแน่นอยู่ให้มองไปไกลอีก ถ้ามันยังแน่นอยู่ให้แหงนหน้าขึ้นบนฟ้ามองขึ้นไปให้มันโล่ง นี่แหละภายในมันจะ บางคนอยู่ภายในเกินไปคือ เพ่งลมจนเกินไป มันจะรู้สึกอึดอัดภายในมันจะรู้สึกแน่นตึงไปทั้งตัว แล้วพวกนี้จะ วางลมได้ยาก แต่สำหรับคนใหม่ต้องกำหนดก่อนนะต้องฟังให้เป็นนะ มันมีน่าจะมีคนอยู่ ที่จ้องกันแล้วกับความคิดมันน่าจะมีอยู่แต่ไม่รู้จักเทคนิค ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันยังไงมันก็ทิ้งลมไม่ได้แค่เราวางจากลมเฉยๆวางจากความคิดแค่ชำเลือง อย่าไปกดไปข่มมัน เรื่องลมเรื่องความคิดเรื่องสภาวะกายอย่ามายุ่งกับมันแค่เราชำเลือง ทำตัวเหมือนคนไม่สำรวม ผมจะสังเกตหลวงตาเด้ หลวงตาท่านเวลาท่านเดินบิณฑบาตหรือท่านไปไหนมาไหนท่านจะสายตาท่านจะล็อกแลกล็อกแลก เหมือนคนไม่สำรวม คือมันจะวางจากลมถ้าวางจากลมได้มันจะวางจากทุกสิ่ง อันนี้ไม่ได้ทิ้งลมนะความหมายนะเราจะไปเข้าใจผิดว่าทิ้งลมนะ ทิ้งลมกับวางลมมันคนละเรื่องเลยคือวางจากความคิด วางจากสภาวะทางกายคือเอาความรู้สึกออกข้างนอก เพราะมันดูลมเองแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปกำหนดลมเลย คนที่ดูดูลมเป็นอัตโนมัติถึงขั้นจ้องกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอนันตริยสมาธิ คือสมาธิมันเป็นเองไม่ต้องไปทำอีกต่อไป ศีลมันก็เป็นเองไม่ต้องไปรักษาศีลอีกต่อไป ศีลมันจะกลับมารักษาเราเอง ศีลตัวนี้คือศีลข้างในมัน ศีลตัวนี้คือศีลข้างในคือหิริโอตตัปปะมันเป็นเองเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวปัญญามันยังไม่เต็มรอบ ตัวปัญญาที่มันเต็มรอบก็คือมันเป็นเองพูดง่ายๆแต่ถ้ายังรักษามันอยู่แสดงว่าปัญญายังไม่เต็มรอบ เพราะมันมีเจตนาเข้าไปแทรกแซงลม มีเจตนาเข้าไปแทรกแซงความคิด มีเจตนาเข้าไปแทรกแซงสภาวะทางกาย สมาธิเป็นเองศีลเป็นเองเหลือแต่ปัญญายังไม่เป็นเอง นี่มันมันละเอียดอยู่นะเรื่องเรื่อง รายละเอียดตัวดีนะค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะคือเราสังเกตเอาเองมัน มันบอกกันไม่ได้หมดนะ คืออย่ามายุ่งกับผู้รู้เนี่ยพูดง่ายๆ ทำยังไงล่ะตาลูกที่สามที่มันจะเกิดขึ้น นี่ ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ก็ปล่อยมันนะ แม้แต่ผู้รู้ก็ไม่เอาได้บาดเนี่ย ไอ้ตัวสุดท้ายนี่ผู้รู้ก็ไม่เอา นี่มันถึงเข้าใจยากมากเจ้าภาษามาคุยกันเนี่ย แม้แต่ผู้รู้ก็ไม่มีบัด ไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างบนก็คือมหาสติบัด ตัวที่อยู่ข้างบนเขาเรียกว่ามหาสติ อันนี้แค่ภาษาสมมุติเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆมันจะดูสองตัวเนี่ย แม้แต่ผู้รู้ก็ไม่มี มันก็จะดูสองตัวผู้รู้กับผู้ถูกรู้มันมันทำงาน ท่านเรียกว่ามหาสติ สำหรับแนวคิดของผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะไปขัดแย้งกับ ตำราหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาตำราเท่าไหร่ ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกพระสูตรพระอภิธรรมอะไรพวกนี้ ไม่รู้ว่ามันจะผิดหรือมันจะถูกแหละ แต่สำหรับ ความรู้สึกของผมมันเป็นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วแม้แต่ผู้รู้ก็จะหมายเอา แค่รู้ซื่อๆมันก็รู้ของมันอยู่ เหมือนไม่รู้อะไรแต่มันก็รู้เหมือนเดิม เหมือนคนโง่แต่ก็ไม่ได้โง่เท่าไหร่ นี่มันมันยังไงล่ะมันอธิบายยากอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องภาษาที่จะมาพูดมาคุยเท่าไหร่